พอ Farm แล้วยิงให้เก็บให้ครับจัดให้หมดเลยทุกอย่าง สวยลุงระเบิดสูตรระเบิดสูตร สวย
ลุงถือสองปืนลุงโลกลุงถือสองปืนลุงโลกสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนี่มาตามหานักต้มตุ๋นตุ๊กตาจิบิหุ่นจิ๋วแจ็ควิญญาณเล่ร่อนนะครับราคา 60,000 ไอเรื่องราคาเนี่ยมันไม่สำคัญประเด็นคือเอาไว้สำหรับสะสมนะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะแบบสะสมอยู่เหมือนกันนะครับพวกเนี่ยผมก็จะสะสมตุ๊กตาจิบินะครับเนี่ยมี 1 2 3 4 5 ตัวซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแล้วแต่คนชอบนะคือจริงๆเอาไปขายก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสะสมก่อนเอามาตั้งโชว์มันใช้แค่1ชิ้นแล้วพอเราเจอซ้ำเราก็ค่อยขายนะครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันมักจะมาแบบอีเวนต์พิเศษมันจะไม่ได้มาบ่อยๆผมไม่รู้มันจะมาซ้ำอีกหรือเปล่านะแต่ว่าไอ้ตุ๊กตาจิบิหัวฟักทองเนี่ยมันยังไม่เคยมีเนาะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะหาให้เจอนะครับประเด็นไม่ใช่อะไรนะครับไอ้ตุ๊กตาจิบิอันนี้เนี่ยมันเป็นตุ๊กตาที่อยู่ในด่านไล่เท่านั้นนะครับเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยแล้วมันจะเจอได้ในกระเป๋าเดินทางของตัวตลกนะครับคือมันจะมีศพตัวตลกแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางอะไรแบบนี้ซึ่งเราจะต้อง search ในบริเวณที่เป็นอีเวนต์นะครับแล้วก็มันจะสุ่มเกิดในแผนที่ด่านไล่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราโชคดีไปเจอก็จะได้นะครับมันจะเป็น4ช่องนะแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเจอหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเนี่ยไป search หลายครั้งเหมือนกันก็ไม่เจอส่วนใหญ่จะเจออะไรรู้ไหมจะได้เจอพวกนกมากกว่านะครับซึ่งอีกาเนี่ย เราสามารถยิงหรือเอามีดฟันก็ได้นะครับแล้วมันจะตกลงมาเนี่ยมันจะกลายเป็น item ที่เป็นรูปอีกาแบบนี้นี่ซึ่งอีกาดำเนี้ยเราสามารถเอามาแลกกุญแจเก็บสะสมให้ครบ1ช่อง1ตัว8ตัว20ตัวก็จะได้กุญแจโดเรมอนเอามาเปิดพวกห้องร้านห้องอะไรฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเก็บครบ30เนี่ย จะได้ skin เอท31อีกาซึ่งถือว่าสวยมากนะครับสำหรับ skin ฟรีเพราะว่า skin เนี้ยมันอยู่ในเซตของ SJ นั่นเองนะครับ SJ แล้วก็เซตของหุ่นไล่กานั่นแหละนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ skin นี้เนี่ยก็ต้องเก็บอีกาให้ครบ30ซึ่งอันนี้ผมมีอยู่2นะแต่ประเด็นคือผมอยากได้ไองานเนี่ยไอตุ๊กตาจิบิซึ่งมันอยู่ในงานฉลองงานศพเนี่ยมันจะสุ่มตามแบบเห็นไหมที่มันเป็นรูปอะไรเอ่ยนะครับอันนี้มันจะสุ่ม fix นะเพียงแต่ว่าในรอบนึงมันจะเจอประมาณสัก2จุดอะไรอย่างนี้หรือ3จุดนี่แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลองไปตามหากันซึ่งเราก็จะต้องเล่นด่านไล่นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าด่านไล่เราจะรอดหรือเปล่าไม่ค่อยได้เล่นด่านไล่เลยนะครับช่วงนี้การันตีมันอยู่ทีวีแล้วก็คลังแสงเนาะเดี๋ยวรอวันที่13พฤศจิกายนนะครับอย่างที่บอกไปจะมีด่าน อื่นๆที่เป็น120,000แล้วก็น่าจะการันตีด้วยเพราะว่ามันเขียนว่าสมบัติทองแบบรับประกันจะมีในแผนที่ต้องห้ามหลายๆแห่งต้องห้ามก็คือ120,000นั่นแหละนะครับเอาเป็นว่าอีก5 map ที่เหลือเนี่ยน่าจะมีตามมาแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมาพร้อมกันทั้ง5 map เลยหรือเปล่าเอาเป็นว่าเราดูวันที่13พฤศจิกายนนะครับอีกประมาณ 4-5 วันนะก็เดี๋ยวไปดูวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่น ในด่านไล่นะครับไปดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่าจะเจอ T7 ไหมแล้วจะได้หาอีกาหรือเปล่าตุ๊กตาจีบีจะมีหรือไม่เดี๋ยวไปดูกันสำหรับใครที่อยากจะเติมเกม Arena Breakout นะครับผมขอแนะนำร้าน Richman Shop นะครับโน1เรื่องการเติมเกมเติมเซฟ4ช่อง6ช่องในราคาเริ่มต้น85บาทหรือจะเติม Battle Pass ในราคา145บาทส่วนเวอร์ชัน PC Arena Breakout Infinite ก็มีให้บริการเช่นกันสำหรับใครที่เติมผ่านเว็บไซต์นะครับจะได้รับ Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดด้วยแล้วที่สำคัญเนี่ยมีผ่อน 0% นาน10เดือนเติมเกม Arena Breakout หรือเกมอื่นๆก็มีให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG League of Legends Valorant เกม Mobile หรือเกม PC ชั้นนำต่างๆรวมถึงบัตรเติมเกม Riot Steam Garena Razer Gold ก็มีให้บริการเช่นกันรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หรือ Line Richman Shop มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับโน1เรื่องการเติมเกมต้อง Richman Shop ใจนี่ไง
โอ้ยฝนตกนานจังวะฝนตกทั้งวัน
เดี๋ยวลุง เอา AO Scanner ให้แล้วกันนะโอเคได้ Security Cam เฮ้ยลุงกำลังโดน T7 ซอย
พร้อมผมพร้อมลุงพร้อมหรือเปล่า
กำลังวิ่งไป
ข้างบนเหรอเจมเอ็ก
โอ้เจ็บมากไม่ตายทั้งตัว
ตรงไหนอะ
ไหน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 
ข้างนอกหรือข้างใน
เอาไหนกูตก โดนเม็ดเดียวเข้าหัวเลยอะไรวะ
Watch this location.
มันอยู่นอกกำแพงใช่ไหม
อยู่ที่เดิมเลยลุงข้างบนสุสานเลย
บันเจอนะระวัง
เอี้ยยิงตั้งเยอะไม่ตายทั้งตัวกูเหลือจะเชื่อลุงล็อกไว้
มัน save ไม่ได้หรอของผมอะ
ลุงดัก
ล็อกไว้นี่เนี่ยขึ้นซ้ายใช่
เออ ใช่ใช่ให้เพื่อน save ถ้า save ได้บอกแล้วกัน
อ้าวแต่มันไม่มาเก็บว่ะทั้งที่อ๋อหรือว่าผมยิงตายวะถ้างั้นอะ
ไม่รู้นะแต่คลื่นยังอยู่เลย
มันยังมีคลื่นอยู่นะยัง
คลื่นวิ่ง
มันอยู่ตรง
มันมีสาม
ไปมา
รถเหลืองเลยอะผมยิงตัวใกล้อะ
ตัวที่พี่เห็นอะ
เนี่ยลุงดักอยู่เนี่ย
มาแล้วลุงชิดลุงแล้ว
โอเค
บนถนน พา Farm แล้วยิงให้เก็บใครเก็บให้ครับจัดให้หมดเลยทุกอย่าง สวยลุงปั๊มปั๊ม ตัดมันก่อนมันเผื่อมีชุบ พอเราตึงๆ สวย
อ๋ออยู่ข้างๆลุงสองตัว
สวย
บานนี่อยู่ข้างๆลุงตรงหิน
อยู่ตรงมุมเลยมุมกำแพงเลยน้อง
อยู่ตรงหินที่เราไปกระจกตามเมื่อกี้
เก็บไม้ก่อนลุง
อุ้ยบอดยา
บอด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 
ไม่บอดมันยิงแล้วลุงมันจะยกเลิกไงแต่เจม
อ๋อลุงไม่ปิดอ่ะผมปิดไว้นะปิดกระเป๋าออโต้อ่ะ
มันเอาเลยว่ะ
เก็บแล้วเอาให้มันได้ยินเสียงเก็บเลยให้มันได้ยินเสียงเก็บเลย เอาเลี้ยงเจ็บ
มันอยู่ข้างนอกนะบันนี่
ยังเหลืออีกสองตัว
สองตัวสองตัวไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อยู่ชิดลุงตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงไกลๆตัวหนึ่งที่เดิมเลยที่ตรงที่ลุงล่วงตอนนั้นเลย
ไม่ต้องรีบเพราะว่ามันไม่ได้โยนระเบิด ดูจะไปเก็บเซตมันเนี่ย อุ้ยบอดยิงแรงจังวะ
เป็นไงบ้าง
save ได้แล้วใช่ไหมเทอร์มอ
save ได้ไม่รู้ทำไมเขาไม่มาเอา
อยากเล่นกับเพลงแต่เขาไม่ตอบผมอยากเล่นยังไงตังกะ
เขาตายปะวะ
ได้ thermal ปะ
ได้
ได้ลุงได้
เอ๊ะแล้วเขาวิ่งเข้าเมืองมาเลยเหรอ
เออ
วิ่งเข้ามาดุมๆเลยหันหลังให้ลุงฟรีจับอ่ะ ลุงไม่ได้เปิดเสียงตั้งแต่แรกด้วยแหละ
ใครวิ่งอยู่บนหัวลุงอะ ลุงใครวิ่งอยู่บนหัว
บอด ตั้งแต่แรก
เฮ้ย
ชุบตัวเองไปชุบตัวเองไปไม่ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดูให้
ลุง เดี๋ยวลุงคัดให้ลุงคัดให้
โห เฮ้ยมานี่
เฮ้ยน้องอีกรอบ
บอลหนี ข้างหลังมาปะเนี่ย
โดนเหมือนกัน
มาโดนที่อื่นมีที่อื่นมาแจม MK มาแจม
มันโดนที่อื่นมันโดนที่อื่น
เออที่เอ็กมาแจม
ดีมาดีมาดีมา ดีมาเทอร์มอลไมตี้หนึ่งลุง
เป็นกันไหมพี่ไม่ได้เปิดจออะไรครับปะ
รับทราบ
ไม่ริมน้ำนะลุงระวังมุมลุงโดนเห็นนะ
เข้าใจแต่เกาะลุงเหลือศูนย์ตอนนี้ลุงกำลังไอ้นี่อยู่กำลังโลกอยู่
ขวามืออะ
เยี่ยมมาแล้ว สองตัวที่ใหม่มาละที่ใหม่มาละ เห็นไหมเห็นป่ะได้ยินเสียงด้วยป่ะที่ใหม่มาละ
เอ้ย อันนี้ก็คือตีใหม่ที่ตายอ่ะตีใหม่อ่ะที่ล่วงลุง
ใช่มันตี้ใหม่กับตี้ใหม่ ลุง
อะไรอย่าอู้
บอกเขาด้วย
ไอ้ตรงประตูนั่นแหละ
เอาเอาเอาดิ <laughs> เดี๋ยวก็หัน
ไอ้ตรงประตูนั่นแหละลุงกด reload แล้วมันกลัวมันจะวิ่งเข้ามาดิ
เนี่ยนะ
เออ
เข้าใจแต่ลุงฟังอยู่ไงมันจะวิ่งมันต้องมีคลื่นป่ะ
ก็ไม่แน่หรอกมันตกขนาดนี้
เนี่ยมันคลื่นในบอร์ดตัวนั้นอ่ะมันยังอยู่อุ้ย โยน มันยังไม่รู้ว่าลุงอยู่นี่
มันรู้ไอ้ตีนี้แหละตีแรกครับ
โอเคมันรู้ละ
นี่ไงลุงจะรู้ไหม
ไม่ก็เข้าใจไงแต่ได้ยินมันวิ่งไปแล้วไงเมื่อกี้ลุงโดนระเบิดมันไม่ได้ยินไง มันเหลือมันรู้แล้วว่าเหลือแต่ลุงเอ้ยแล้วไมตี้นั้นวิ่งมาใหม่โดนยิงฟรีหมดเลยอ่ะ
เอาใส่เซก้างมา
เทอร์มอลใส่มา
มันจะงั้นระเบิดอุ้ยสองสามคนเลย
ตัว เดี๋ยวพอจะใส่เซก้างมาจะเจออีกแล้ว T7
เออเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
เฮ้ย หาย อย่าไปมองอย่าไปมองบอท
มันปวดอุ้ย
จะโผล่แล้วลุง โผล่แล้วลุงเมื่อกี้ มันเห็นลุงแล้วไม่นะ
มันตายแล้วมันตายแล้วตัวนั้นอะ
ใช่เหรอไม่ตายไม่ใช่เหรอลุง
ไม่ตายนะเออ
เอาระเบิดสู้ระเบิดสู้ สวย
เฮ้ยอย่าออกไป
ลุงถือสองปืนลุงโลกลุงถือสองปืนลุงโลก
เฮ้ยลุงได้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 เอาได้ถ้าโผล่
ลุงไหวชิว
ไม่ลุงจะสับมีดเลยป่ะไปสับเป็นปืน
บูม
นี่มันอ้อมไปแล้วดิลุงออกไม่ได้แล้วอ่ะ
มัน ก็ต้องรีบวิ่งมาเลยอ่ะก็ลุงหันไปดูบอททำไม
ก็แบบแกไอ้นี่กันไงแล้วลุงก็แบบ
ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องหันไปมองพอลุงหันไปมองรอบสองปุ๊บ เดินมาพอดีเลย
แล้วเราจะสู้อะไรเขาได้งั้นนะ T7 ก็เอาของไปเลย
ไม่แล้วประเด็นคือศพตอนเนี้ยศพเพียบเลยอะสองตี้แตกอะรวมตี้เรา
อย่าให้โผล่ลุง
หาอะไรเข้า safe ก่อน
มันออกไปแล้วมั้งมันยิงไว้เยอะมันไม่น่าไปไหนครับ
ฮะ ไม่มันออกไม่ได้มันอยู่ฝั่งนู้นมันต้องไปออกฝั่งเรา
ไม่มันมาจากริมน้ำดิตีนะเกาะกลาง
เหรอ
ที่แรกเลย
ฮะตีแรกอะไร
ที่เนี้ย
ตีที่เกิด
มันยิงมันไม่มันมาจากเกาะกลางไม่ใช่เหรอ มันมาจากริมน้ำไหม ไม่รู้นะ
ไม่
ก็ไอตี
แต่ว่าเหมือนมันจะมาจากริม
ที่สุสาน
แรกอ่ะ
น้ำเลยวะ
ที่สุสาน
ยิงไอตีเอ็กล่วงหมดอ่ะ
ที่สุสาน
พอมีของแดงไหมครับจานพา Farm เจออะไรให้ทุกอย่างครับ
ตีสุสานนะนั่นแหละไอตัวไอตีสุสานก็มันโดนยิงตายแล้วไง เออตรงนั่นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะมันโดนยิงตายแล้ว <laughs> มีคนโดนยิงตาย เนี่ยน็อกไปแล้ว
T7 ปะ
โดนสุสานยิงโดนสุสานยิง ตายแล้ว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 โดนสุสานยิง
แกคิดว่ามันจะ T7 ปะ
เราผลหายโดนสอยซะ
ลุงจะได้นั่งดักตรงนี้เลย
โดนไอT7สุสานT7อยู่สุสานสุสานเลยอะในหลุมเลยอะ
เข้าใจได้ยินเสียงปืนแล้ว
งั้นก็สุสานก็ตีแรกเลย
ถูกที่แรกมาดักไง
เจอปะน่ะลุงขวาล่างเมื่อกี้
ใช่หรอ บอดศพ
ซบไอ้นี่เหรอวะที่ย่องเมื่อกี้
เดี๋ยวมันต้องมาเก็บมั้งปะ
ไม่รู้มันอาจจะใช้เวลาเช็ค
เหี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะมานี่แล้วปะเนี่ย
อย่าไปคิดอย่างนั้นเอาทางเดียวไปเลยลุงวัดใจ
โอเคเอาทางเดียวนะ วัดใจดีกว่าเนาะ
วัดใจวัดใจเออ
ถ้าเรารอดเราก็เก็บศพเพราะว่าตัวแฝงจะมาแล้ว
เฮ้ยหลังเหรอ รอดูดิไอ้บัตรตัวนี้จะยิงคนอื่นไหมนี่ไงใช่ด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
แม่ง
เอ้าตายได้ไงมาบอกแล้ว
เอาตัว S1 ป่ะ
ไม่จากทางไหนจากทางไหน
1S อะไรนะป่ะชื่อ
จากริมน้ำหลังจากริมน้ำ
อ๋อริมน้ำไม่เกี่ยวริมน้ำไม่เกี่ยว
เอ้าหมอบแล้วว่ะเดี๋ยวดู replay ก่อนเฮ้ยผมหมอบแล้วว่ะตายได้ไงอะ
ไม่ ในจอผมยังไม่หมอบ
หรือว่าโดนเอกวะเนี่ยผมไม่เห็นนะแล้วมันT7โอ้เอ็ก มันเห็นปืนผมนะเมื่อกี้เขาเห็นปืนเนี่ยเห็นไหมพอเขาเห็นปืนเขารู้แล้วว่าผมนั่งดักอยู่ ผมกำลังหา ยิงนัดแรกพลาดเนี่ยติดกำแพงแล้วพอเนี่ยจังหวะนี้มันไปโดนเฉยเลยแล้วเรานอนละไม่นะ เซตที่เรายิงแต่ยศ
ก็แค่บาโลน
ครับ
กับแต่เจม
อารีนายศเคยแข่งแล้วครับ
เข้าใจผิด
ครับ
ว่าไงลุง
ไอตัวที่ลุงยิงกระเป๋า44ตายแล้วT7
อ้าวเหรอทำไมมันภาพมันเหมือนไม่ตาย
ก็ลุงอะเห็นมันล้มเลยลุงก็เลยคิดว่ามันตายแต่
ใช่
เอ้แต่ภาพผมก็ไม่รู้ว่าตาเจมเห็นยังไงแต่ภาพผมเห็นเหมือนมันวิ่งต่อได้
นั่นแหละ
มันวิ่งกลับ
และตัวแล้ว
พี่
เออมัน
ตัว
เห็นวิ่งกลับ
วิ่งกลับไปทางที่มันวิ่งมาเว้ย
ใช่มัน มันวิ่งกลับใช่ไหมแต่ว่าลุงอะยิงตายแล้ว เป็นT7แล้วทีเนี้ยไอ้เพื่อนเขามา save
แล้วก็ไม่มีไม่แล้วทำไมผมไม่ได้ยินเสียงร้องวะ
และไอ้ตัวเอ็กอะที่ยิงลุงอะแต่เจมใส่T7ไอ้ตัวนั้นอะ มันคือตี้ที่มาที่เราได้ยินทีหลังอะ มาแล้วของจริงเฮ้ยเจออีกแล้วอย่างงี้ชัวร์ไอคนที่เป็นT7รีบไปบวกแล้ว ไอ้ได้ RPG ว่ะใครเอาปะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไม่เป็นครับ
ไม่รู้อ่ะ
เอางับ
เอางับเอาไปเลยครับนี่ครับ
นี่ไงเหมาะกับ CPW
โกดังมีขึ้นโกดังมีขึ้น
ปืนเลย
เนี่ยลุงในโกดังเราเลยเนี่ยที่เราเกิด
บอดร้องเหรอแต่ยศ เฮ้ยมันบอดยิงมาแล้ว
อยู่ใน
เอง
มันดักอยู่ข้างในบอดมันร้องแต่เจมใส่T7หรอ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นก็มา
ซ้ายซ้ายซ้าย ขึ้นอยู่ซ้าย
น็อกหนึ่ง
นั่นแหละลุงตรงนั้นมีข้างในอีก
แค่น็อกเซตเล็กเซตเล็ก ไม่รู้มีอีกไหมเซตเล็ก
ตายตาย
หมดแล้ว
เอื้อเลยแกยิงตัวที่สองไปถูกปะ
ใช่ครับ
โอเค
เหมือนสองชั้นจะมานะผมเดินไปดูฮะ
ได้เลยครับ
ตอนนี้ลงของแรกเดี๋ยวมาจ้างเด้อได้ครับ
ไอตรง สองชั้นอะมันมีเสียงปืนเมื่อกี้นี้ตอนเราเข้ามา
เก็บ dog tag ไปหน่อยแล้วกันนะโอ้ M4 เองอะ
ไอ้บอทตรงกลาง map ใครยิงแป๊บนึงแป๊บนึงบอทกลาง map ใครยิง
ไม่รู้เลย
เนี่ยตรงเนี้ยใครยิงบอท
เอา AK ไปบังนะ
Watch this location.
ใครยิงบอทเอาชิบหายละ
ไม่รู้
Enemy here.
รู้ว่า T7 อาจจะอยู่ต้นสาย
ไป อยู่นี่อยู่นี่
นี่ไงนอนอยู่นี่ไง
เออ
นั่นแหละที่ผมกลัวหลังกำแพงนั่นแหละ
ส
มันนอน
AR
ตัน
ดักผม
ไม่ใส่อะไรเลย นี่ไงเราได้แล้วทุกคน หวานเจี๊ยบ
ไม่เห็นเลยจ้า ตัวลุงโคตรหนักลุงว่า เอ้ย
ข้างหน้าเป็นบอท
คืออะไรบอทอ๋อ ลุงว่าต้นสาย T7 แน่เลยอะดูอย่างเงี้ย นี่เขาเปิด safe ยังนะ เอายังวะ เขายังไม่กด safe ด้วยซ้ำอะ
รออย่างเดียวเลย
รอดักใช่ไหมแบบไม่เปิดจุดอะ
ใช่
แต่ก็เคลียร์บอทไปแล้วมันก็ไม่เนียนแล้วปะ ในตึกไม่เห็น
มันเป็นอยู่ในชั้นสองเลย
ลุ้น safe หน่อยดีกว่านะ ทางแสง เอ้ยด่านไล่จะรักเราไหมนะ4ช่อง2อันมาแล้วด่านไล่ที่รักเรา
ไล่ เชือกหรืออะไร
ลุงได้เชือกตยศ
มันไปจุดออกแล้ว
ลุงถือเชือกอยู่
เวอร์
เอ้ย ได้ใจกันวะ
เฮ้ยไม่ใช่ได้เชือก
เอ้ย ทีพอตวะ
เฮ้ยไม่เปิดกล่องทดลองอ่ะเนี่ย มาเอโอสแกนเนอร์หน่อย
เมื่อไหร่ช่องเขา120,000จะมาเนาะแบบนี้แหละมั้ง
เฮ้ยเอโอสแกนเนอร์
อี
สแกนให้เลยป่ะ
สแกนเลยลุง
มันน่าไม่จะไม่ถึงคอกนะอุ้ยไม่น่าเลยว่ะมันไม่ถึงคอก ไม่มี เฮ้ยไอ้กล่องนี้มีอะไรปะเนี่ย ยังไม่เคยได้เลย
ดูเงียบจัด
ลุงยังไม่เคยได้ไอ้ตุ๊กตาชิบิเลยอันใหม่อ่ะ
ใช่
คือไม่มีโอกาสได้ search อ่ะเจอแต่ถ้าจะไป search นะเจอ T7 ตบ ยกเว้นมันจะเนียนตั้งแต่ต้นเลย
แต่สแกนไงว่ามีหลังกำแพงหรือเปล่าไง
โอเคเดี๋ยวสแกนให้ ถึงหลังกำแพงปะวะ ถึงหลังกำแพงไปจนถึงเกือบ safe อะ safe ฝั่งนู้นไม่มีครับปลอดภัยมีแต่ bot
เฮ้ย
ไปถึงแค่ตรงทางเดิน
เงียบเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
bot เกิดนะไม่ได้ไปถึงริมน้ำนะ
เอ้ยเสียงปืนข้อเอ้ยโม
เอ้ย ใช่โมมีเสียงปืนเมื่อกี้ไง ไหนวะไอตัว
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย
bot มันอยู่ไหนวะเอ้ยเดี๋ยวลุงขอไปดู bot ก่อนนะ
รถยิงอะไร
เกาะกลางผมไปยิงนิ่งมันยืนนิ่งๆอยู่อ่ะน่าจะเป็นบอทมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เปล่า
กระสุน AP กระสุน AP drop ในกล่องนี้เนี่ยนะ ตรงกลางเลยเหรอ
เฮ้ย
ตรงไหนนะเจม
อยู่ในบ้านบ้านก่อนคอกม้าลุง
บ้านกล่องคอกม้า
บ้านก่อนคอก
ตายตาย
อ้าวได้ยินเสียงตาย
ไอ้ตัวนี้ผม mark เหรออ๋อไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลุงสแกนให้อีกรอบนะเจม
อยู่ตรงที่เลย MPX
เดี๋ยวสแกนให้อีกรอบเผื่อมันอยู่ริมน้ำ
เป็นไงบ้าง
ไปอันนี้สแกนถึงริมน้ำเลยนะ ม
มีไหมี
ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เลย
Watch this location.
ตรง mark ฟ้า
โอเคโอเค
mark ฟ้า mark ฟ้า อ๋อมันเป็นขวดกับแร่ เนี่ยครับทุกคนถ้าโชคดีก็อาจจะได้นะแต่อันนี้โชคไม่ดีนะครับ มีคนได้ไปแล้ว ตรงที่ลุง mark ฟ้ามีนะอย่าลืม
มีแต่ศพอะตอนนี้ที่ผมเห็นนะ
โอเค แต่มีแน่ๆคนนึงอ่ะ
A few minutes later.
แกไม่ต้องกลัว
มันเปิดหมดแล้วมันเปิดหมดแล้วมัน Farm มันเป็นสาย
อยู่แล้วมัน
Farm
โอ้มันไม่ใช่ที่ T7 แล้วเกมที่แล้วคืออะไร มันอยู่ข้างในหรือ
มันล่อซื้อ
เกมที่
เปล่าวะ
เรา
แล้วล่อซื้อไง
ไม่มี
อ๋อเราซื้อเหมือนด่านช่องเขาเหรอ
เออเหมือนช่องเขาเลย
มันโค้ดอ่ะมันดักอยู่แต่ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ยใครจะเป็นเอ้ยข้างล่างนี้ปะวะตัวเจม มันเนียนอยู่ปะเนี่ย ข้างล่างนี้หรือเปล่านะ
ตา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 
หลังกำแพงก็เปล่าวะ
ไปลุงผมซ้อนลุงอยู่
ไม่มี <laughs> มันอยู่ไหนวะ
ไปไหนดี
คือเขาโดนสแกนเขาก็คงเปลี่ยนจุดแล้วล่ะถูกไหม เช็คให้หมดลุงไม่มีตะระเบิด เก็บของกันเสร็จหรือยังระวังโดนโชค
โดนลุงโดนผมเต็มเลย
แต่ยศโยนอยู่แล้ว
บ้าผมยังมาอยู่นี่กับเจมส์แล้ว
คลังแสง120,000สองแดงออกสองสามชิ้น ต่อตาแกลองเล่นยัง
พี่เวงหนีลุง
กากแมปกากไปเล่นกับยศมาสภาพ
เนี่ย
หาทั้งแมปเปิดเซฟก็เยอะ
ไม่นะ แต่เจมส์กำลังดูถูกแผนที่
ไปดูเด็กคลิปยศอะ ไปดูคลิปล่าสุดยศเนี่ยเพิ่งเล่นไปวันนี้เลยเนี่ย
ไอ้ฝนตกเหรอ อ๋อไม่
ในเกมลุงในเกม
เสียงฝนมันโคตรดังอ่ะ โอ้โหยิงไปหนึ่งคนออก600,000
อ๋อ
มีอะไรเลย
<laughs> ผมออกมากับลุงกัน
เนี่ยจัดเซตเต็มกันแล้วนะแบบมาสู้แล้วนะ
ใช่พอจัดเซตพร้อมสู้อ่ะบอกแล้วบอกอย่างที่พูดเลย
เออ
ไม่เจอ
แล้วก็ไปกิกกี้ต่อไหมออก200,000นะผมอ่ะ
ไปกิกกี้ต่อไหมน่าสนใจ
ไอกิกกี้คืออะไร
ง่วงอ่ะโดนแปะแปะง่วงเอ้ยมันสแกนพบตำแหน่งไวจัง
Enemy here.
อยู่ได้อยู่เนี่ย คนนะกำลังวิ่งมาแต่เจมกำลังวิ่งมา3ชั้น บอดมันจะยิงลุงไปะเนี่ยไม่ได้ใส่เก็บเสียง
ผมยิงให้ผม
เฮ้ยมาแล้ว
อย่าตกใจ
3ชั้นมาหรือบอดวะ
พี่ตาจะ
นี่ไงวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยสามชั้นคนตรงรถ
เฮ้ย A X A X A X
ข้ามรถข้าม
ส่องอยู่ส่องอยู่ นอนอยู่อย่างงี้ก็เสร็จลุงดิ กำลังจะโดนระเบิดลุง
วิ่งออกขวาวิ่งออกขวาไปแล้วลุง
มันน็อกระเบิดลอย
ใช่เหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่งลอย
โอ้ลอยไปไกลเลยไวหมอเนี่ย
ไม่มีคลื่นน่าจะไปบ้านพักอะแต่บอทไม่ alert ฝั่งนั้นแสดงว่ายังไม่ขึ้นเอ้ยบอท alert ละมีคนกำลังขึ้นมา อาจจะอยู่บ้านพักแต่ว่าอาจจะอยู่ safe หลังมีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่รู้วิ่งมาจากไหน ไอ้ตัวนี้โดนระเบิดลุงเกือบปิวไปไหนแล้วเนี่ยเจ้ามนุษย์ เป็นไรวะเนี่ย ขอส่องดูหน่อยสิเก็บ dog tag ไปด้วยแล้วกัน เฮ้ยคนนี้ตัวเปล่า อุ้ยก่อห้า ปืนเดียวกับลุงเลย ขอบคุณนะครับ
ติง
ได้ dog tag มาแล้ว
เราจะไปบ้านพักไหม
ไปดิ
เฮ้ยไอตัวนี้มี AO นี่หว่ามันคือตัวนี้
A few minutes later.
นี่ลุง
เคหมอ
เฮ้ยคอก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 มีเสียงนะ
คอกมีเหรอไปเลยแล้วกัน โมเตลมีปะเนี่ยเราไม่ไปเปิดห้องร้านใช่ไหม
ไม่มันอยู่ต้นสายกันนะโอ้ผมจะเอาพัก
โอเค กินยาแดงเลยแล้วกัน
ถ้ามีก็ปืนเก็บเสียง
ยาแดง3หลอดใช้ให้หมดกูหมอกลงว่ะ
เอ้ยเอ้ยอย่าพับ
ไม่ชอบเลย เต็นท์เขียวไม่เห็น
อาจาร
เฮ้ยใครมาตัดกล้องอ่ะ
ย์ตัวเอง
ยศผมก็โดนลุง
โอไก่เอ้ยเห็นคนแล้วแต่ยศ ตายน้องน้องน้อง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงเต็นท์เขียวเนี่ยถ้าเป็นเมื่อกี้มาตัดตอนยิงที่สวยเลย
ไม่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 
<laughs> แค่น็อกแค่น็อกแค่น็อกเซตเหมือน5 หรือ 6 ไม่รู้หมวกดำ
L R L R R
สตันข้างในเต็นท์เตยศเผื่อมันเนียนเพราะว่าเพื่อนเขากำลังจะปีน
ครับพี่
มี
มี
สตันหลังสโมก มันวิ่งออก ไม่เห็นวะ หน้าต่างไม่เห็น หน้าต่างมันคนหรือบอทวะน่ะไม่เห็นเลย
หน้าต่างไม่เห็นคนครับผมเช็คหมดอ่ะ
เจอปะ ได้ dog tag 2แล้วเนี่ย
หน้าต่างไม่มีมันอยู่ตรง mark ผมอะ
ไม่มีระเบิดแล้วลุง
ข้างบ้านเว้ย
ใช้หมดแล้ว
ใช่เหรอ
เฮ้ยตรงนี้มา
เนี่ยขึ้นเนี่ย
ระวังตรงนี้มา
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งในบ้านตายหนึ่งในโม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 
มันมาคอกมาคอกมา
มีอีกมี
ระวังคอกด้วยนะฮัลโหล
โอเคครับ
เผื่อคอกปีนหลังมา
อ้าวบอทว่ะข้างในอะ
ใช่เหรอแต่มันโยนระเบิดใส่กันนะเมื่อกี้
ขึ้นบอทขึ้นบอท
มันใช้กันเองมันอาจจะออกไปข้างด้านข้าง
ขึ้นบอท
ลุงล็อกหน้าต่างลุงล็อกหน้าต่างไม่มี ไม่อยากทิ้งข้างนอกเลยว่ะกลัวแบบไอตัวคอกมันวิ่งมา
มองให้อยู่มองให้อยู่มองให้
เก็บเข้ามาเลยก็ได้ลุง
ตายศดักไว้นะ เดี๋ยวลุงเข้าไปช่วยเคลียร์
มาแล้ว
มายังคอกอ่ะ
ไอ้เจ็บ
เฮ้ยน้อง แต่เจมโดนเอแจกยิงตายแจ็คสัน โคตรไกลเลยตายศ อุ้ยมันโหดว่ะมันโหดมันโหดมันโหดหนีหนีหนีมันโหด
ไอ้เหี้ย
หาแล้วลุงเกือบตายเหมือนกัน แต่ตาเจมาหายไปแน่ๆเอา X เอา SJ ตาเจมา
เฮ้ยผม
เฮ้ยมันยิงใครอ่ะ
โดนอยู่ ยิงผม
เฮ้ยเทอร์บอลปะเนี่ย ทำไมลุงมองไม่เห็นวะ
เห็นแล้ว แม่งโผล่ไปมีแต่จะแตกจะ
ตายหนึ่งตัวที่ยิงแก
ตายอ่ะถ้าปืนปกติอ่ะ
ดันดันดันเดี๋ยวไม่ได้เล่น
ยิงตรงเป้าไม่รู้เข้ามันหรือเปล่า
เฮ้ยมีอีกตรงกลาง เนี่ยบอดยิง มันเงียบว่ะแต่ยศแต่มันมีตรงกลาง
อ๋อไม่ใช่ เจเบคตายไปแล้ว
ตายไปแล้วเอา SJ มายิงได้ แต่ยศเดี๋ยวลุงไปตรงป้อมปืนนะลุงไปดูตรงป้อมปืน
ของจริงว่ะ
ไปส่องข้างบน
ของจริงครับลุง
แต่ยศลุงดึงสแกนเนอร์นะ
ร่างกายผมสแกนเอาเลย
เผื่อมีสแกนไม่รู้ สองช่องมาเคมอขอบคุณมากไอเวน บอดมันยิงอ่ะแต่ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ ปิง20เองอ่ะเหลือตี้เดียวแล้วเผลอๆอ่ะ เผลอๆตัวนั้นวิ่งสวนเราอ่ะ
ที่บอทมาออก
โฟกัสโฟกัสเซตสี่เซตสี่ เพื่อนเขาหนีเพื่อนเขาน่าจะหนีหรือไม่ก็เนียนอยู่อ่ะแต่ยศ
ไอ M4
เฮ้ยมันทิ้งแบตเตอรี่แต่ยศ
ยิงก็5แซม4ไม่ กำลังใจ
ตายเหรอ
มันน็อกมันน็อกมันน็อก
เฮ้ยน็อกหาก่อนหาก่อน
ยังน็อกอีกเหรอวะนะ
ไอตัวนี้แหละ
ไอตัวนี้คือตัวแรกที่ผมยิงตั้งแต่ได้
เฮ้ยนู่นมันไปสุดสายเลย เสียงปืนสุดสาย
มันชุบตัวเองลุง
ไม่แต่มีเสียงปืนสุดสายแต่เนี่ยน่ะหรือว่าบอดวะบอดยิงกัน
เมื่อกี้มัน
เราลุงรีบเก็บไอตัวท่อไปไหนวะน่ากลัวจังเฮ้ยมีบอดยิงบอดยิงตัวท่อตะยศ
ผมวนกลับไปอีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวลุงส่องเองเดี๋ยวลุงส่องเอง
โคตรเลย
เดี๋ยวลุงส่องเอง มันไม่ใช่ท่อมันเป็นเกาะกลาง
ระวังนะ
เชื่อไม่ตาย ตาย
โอเคครับ
ตายแล้วครับตัวท่อที่เราตามหา มันมีแต่เซตอะไรเนี่ยโอ้โห เซตหนูท่ออุ้ยเซต5นี่หว่าจะบอกหนูท่อก็ไม่ได้ เซตดี
สกา VS LR นะครับคนดูเปิดทีหลัง
เซตดีแต่เจเอากระเป๋าอะไรมา
เรารอดเพราะว่าเราใช้เซต6
น้องเก็บไปหมดแล้วใช่ไหม อ๋อคนนี้ได้ของแดงว่ะแต่ยศไอ้นี่มันได้ของแดงมันเอา
ไอ้นี่ก็ได้ไอ้เนี่ยได้มันเอากระสุนออกเซฟ
แล็ปท็อป เออมันเอาแล็ปท็อป
ทำไมของแดงเยอะ
นี่ไงศพมันนี่ไงลุง โอ้เซ็ตยังกึ่มเลย
โอ้โห SJ เหมือนตัวเจมเลยคนนี้ นี่มีกระเป๋า กันนี่อ่ะกับหมวกเอาเก็บเลย
ก็เมื่อกี้มันแค่หมวก4ก็
เก็บเลย
Watch this location.
คิดเอานะว่าหมวกมันลดไป
เก็บเลยไม่รู้มีอะไรมั่งเก็บเถอะ
7อ่ะ
กูกำลังจะโดนโซย โอ้ย MK ดีกว่าตัวนี้เอาแล้วไอ้หนุ่ม
ใครมี dog tag กดให้หน่อย ผมมีอันเดียว
ทำไมเก็บไม่ได้วะ AR1 มันใช้10ช่องเหรอตยศแป๊บนึงตยศลุงเก็บอยู่
ตายผมจะโกรธลุงผมจะตามอาฆาต
เอาละไอ้นี่มันซ้อนอะไรมามีกระเป๋ารัดกับกระเป๋าเนี่ยใครเอาปะ ของเต็มเลยอะ
เอา ให้แล้ว
อยากจะให้อยู่ ไม่ของมันเต็มเลยมีทั้ง MK ทั้งอะไรเนี่ย คนหนีไปหมดแล้วไปแล้วออกน้องไข่กันแล้วเหรอ
ออก
ตัวแฝงกำลังจะมาลูดลง ปิง20เก็บอะไรไม่ได้แล้วครับ
วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย
ไม่งั้นจะได้ให้น้องไงเมื่อกี้มันของมันเยอะ
ขอ T7 หน่อยครับ
โอ้ย มีคนดักลุง โอ้โหกระสุนหมดโอ้ เรียบร้อยไฮไลท์
กิน
ถูมันใส่เซ็ตไอ้นั่นอะกอหกเขียวแต่ว่ามันใส่บวก4